สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันหยุดนะคะ วันนี้วันจันทร์หยุดชดเชยนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ เรามาทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะ ข้าวที่ตัดไปแล้วได้สามวัน ก็จะเริ่มสูงขึ้นมาแล้วค่ะ ให้เอาอะไรขวดน้ำมันนะ ถ้าฟังไม่ผิดค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาขวดน้ำมันให้เขาก่อนนะคะ เขาตัดหญ้าตรงนั้นเพื่อที่จะปลูกแตงกวาต่อไป ต่อจากที่เดิมที่เราปลูกไปอีกนะคะ ให้มันยาวออกไปอีกค่ะ เพราะว่าเราไปได้แตงกวาพันธุ์ดีมาจากบ้านย่าจากร้อยเอ็ดนะคะ ได้มาสดๆร้อนๆก็เอามาปลูกเลยค่ะ หลังจากบรรยากาศหลังฝนตกสดๆใหม่ๆนะคะ หมอกขึ้นเต็มเลย ไม่เต็มค่ะ แต่ว่ามีให้มีหมอกให้เห็นนั่นแหละค่ะ ตรงที่เป็นขาวๆนั่นคือหมอกค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูเนี่ยค่ะ พามาดูมาชมปลูกแตงกวารอบที่สองนะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วเราก็ปลูกไปแล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราปลูกวันอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป หนึ่งอาทิตย์กับหนึ่งวันนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกเพิ่มค่ะ ปลูกแตงกวาเพิ่ม ปลูกแตงกวาขาว ได้มาจากบ้านย่านะคะ เราไปเห็นมาเราก็ไปแบบว่าโอ้โห สะออน สุดยอดมากค่ะ ฝีมือย่าทำ เราจะมาทำตามบ้าง มันจะเป็นเหมือนย่าทำหรือเปล่านั้น เราต้องรอลุ้นกันนะคะ ไปค่ะ ทีนี้เราไปดูใกล้ๆกันค่ะ ว่ากิจกรรมวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง นี่ค่ะ ข้าวที่เราตัดไปแล้วสามวันนะคะ ยาวขึ้นมาแล้ว หญ้าไม่มีแล้วค่ะ จากหญ้าเยอะๆ หญ้าก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ข้าวก็จะแทงขึ้นมาค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวของเราค่ะทุกคน สองอาทิตย์กับหนึ่งวันค่ะ สองอาทิตย์กับหนึ่งวันเป็นไงคะ สวยงามแล้วค่ะ ได้ฝนไงคะ เขียวเลย ถั่วฝักยาวของเรา ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนา ต้องการค้างแล้วค่ะ เครือเริ่มมาแล้วค่ะ โตเร็วเหมือนกันนะคะนี่ อ่า นี่ อันนี้ยิ่งโต โอ้ แตงกวาของเราค่ะ หนึ่งอาทิตย์กับหนึ่งวัน โตแล้ว โตแล้วค่ะ โตแล้ว โอ้ ไม่เจอกันแป๊บเดียว ไม่เจอกันแค่หนึ่งวันนะคะ ไปบ้านย่าเมื่อวาน กลับมาแตงกวาโตแล้วค่ะ นี่แหละ เราจะมาปลูกแตงกวาเพิ่มนี่แหละค่ะ อืม จะมีแมลงกัดกินบ้างนะคะ ที่หายไปนี่คือแมลงกัดนะคะ แมลงคืออะไร แมลงคือแมงจิ้งหรีดค่ะนี่ เห็นไหมคะ ใบหลอกหล่นร่วง เหลือซากแค่นั้นแหละค่ะ นี่เราจะมาปลูกต่อพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ตัดหญ้ายาวไปนู่นเลย จะปลูกเพิ่มนะคะ นี่ ตัดหญ้าให้แบบเตียนติดดินไปเลยนะคะ เราเวลาเราเอาจอบเอาเสียมขุดดินจะได้แบบง่ายๆ ก็คือเป็นการตัดหญ้าแบบตัดดินออกไปด้วยเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ปลูกปลูกแตงกวาบนคันนาทำไม่ยากนะคะ ตัดหญ้าเลย อันดับแรกตัดให้ติดกับพื้นดินไปเลยนะคะ ให้เห็นดินไปเลย แล้วเราค่อยเอาจอบเอาเสียมมาขุดดินขึ้นนะคะ แล้วก็จะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็กลบดินลงไป แล้วก็หยอดเมล็ด แล้วก็คลุมฟาง เสร็จเรียบร้อยค่ะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ต้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะทุกคน ปลูกผักบนคันนา ปลูกแตงกวาบนคันนานะคะ สวยๆเลยค่ะ เริ่มต้นจากแบบนี้แหละค่ะ ทุกแปลงที่เราปลูกนะคะ ทุกชุดที่เราปลูกเราก็จะเริ่มต้นแบบนี้แหละค่ะ นี่เดี๋ยวเรามารอดูตอนขุดขุดดินนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนขุดดินนะคะ อยากให้ดูว่าตัดติดพื้นดิน ตัดดินไปเลยแบบนี้นะคะ รอบแรกก็จะตัดสูง รอบที่สองก็จะตัดแบบต่ำๆให้ได้ดินออกไปเลยนะคะ ให้หญ้าออกไปเลย ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยมาขุดนะคะ แล้วค่อยมาขุดดิน เป็นไงคะ ง่ายไหม ง่ายนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือตัดหญ้าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอดินแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการขุดดินนะคะ มาค่ะ ทีนี้ก็เริ่มขั้นตอนขุดดินนะคะ นี่ ขุดดินก็คือขุดตรงที่เราตัดหญ้าออกไปเมื่อกี้นะคะ ขุดไปเลยค่ะ ขุดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ เป็นการขุดดิน นี่ค่ะ ขุดขึ้นมานะคะ แล้วเราค่อยเอาปุ๋ยคอกรองลงไปตรงหลุมที่เราขุดมานี่ค่ะ ศัตรูตัวร้ายของเรารูมันอยู่นี่ ตรงนี้เลยเมื่อกี้เราเดินมามันมุดเข้าไปในรูเลยค่ะ ลากหญ้าเข้าไปกินด้วย จิ้งหรีดนะคะ จิ้งหรีด นี่เมื่อกี้เราตัดหญ้าให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ เราก็ขุดแบบนี้เลยค่ะ แค่ขุดดินขึ้นมานะคะ ขุดดินขึ้นมา นี่ นี่ โอ้ย ดินนุ่มๆนะคะ ฝนเพิ่งตก คนขุดขุดง่ายสบาย <laughs> ขุดง่ายสบายแป๊บเดียวเสร็จค่ะ นี่ค่ะ วิวบรรยากาศบ้านเราท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะ หลังฝนตกก็จะมีหมอกขึ้นมาบางๆค่ะ
เมื่อวานอยู่ละเอียดเลย
เมื่อวานยังอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้เรามาทำตาม
วาร์ปมา
อะไรนะคะ ไอดอล <laughs> ไอดอลคือคุณย่านวลตา คุณย่านวลตาปลูกแตงกวาสวยมาก วันนี้มาทำตามเลยค่ะ ได้เมล็ดพันธุ์มาจากคุณย่าแล้ว เอามาปลูกเลยค่ะ เราก็จะมาปลูกของเราให้สวยเหมือนของคุณย่าเลยนะคะ ลูกค้าก็คนไหนไม่ได้รอบนี้ก็ อ่า อดใจรออีกหนึ่งเดือนนะคะ เรากำลังเร่งผลิตอยู่ค่ะ ปลอดสารปลอดภัยนะคะ แบบว่ารับประทานได้แบบสบายใจเลยนะคะ เราเน้นปลูกเองกินเองค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชิมด้วยนะคะ ทุกคนจะได้แค่ชิมแค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่าพื้นที่ปลูกเรามีอยู่แค่นี้ มันจะไม่เยอะมาก แต่มันคือความสุขของเรา เพราะว่าเราชอบปลูก ความสุขจะเกิดขึ้นสูงสุดตอนได้เก็บผลผลิตนะคะ อ่า คนขุดเริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราใส่ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมนะคะ นี่ค่ะ พอนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปแบบนี้นะคะ ฝนมาอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกไปจนเสร็จเลยนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ พอใส่ปุ๋ยคอกเสร็จก็กลบดินลงแล้วก็จะใส่เมล็ดนะคะ หยอดเมล็ดลงไปแล้วก็ใช้ฟางกลบนะคะ นี่แหละค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวบน โอ้ย ปลูกแตงกวาบนคันนา ปลูกถั่วฝักยาวบนคันนา ทำเหมือนกันเลยนะคะ ดูฝนมาแล้วค่ะ ฝนตกแล้วทุกคน หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกเสร็จนะคะ ฝนก็หายไปแล้วค่ะ ฝนมาแบบวิ่ง วิ่งมาแล้วก็วิ่งผ่านไปนะคะ เราก็มากลบดินแบบนี้ค่ะ กลบดินก็คือเราเอาดินที่เราขุดขึ้นมานะคะ กลบกลับลงไปเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้แบบละเอียดนะคะ นี่เรามาดูกันใกล้ๆค่ะ นี่เราแค่ใช้จอบใช้เสียมของเราขุดๆทับลงไปแล้วก็ใช้จอบใช้เสียมตีตีดินให้มันแตกนะคะ ให้เป็นละเอียดไม่ให้เป็นก้อนใหญ่นะคะ ปลูกง่ายๆเลยค่ะ ทำแค่นี้แหละค่ะ โอ้ทีนี้แดดออกนะคะ เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้แดดออกค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำไปจนเสร็จตรงนู้นเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาหยอดเมล็ดนะคะ ปลูกแตงกวาบนคันนากันค่ะ ชุดที่สอง วันนี้ทั้งแดดทั้งฝนเลยค่ะ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะคนปลูก
หายไปแล้ว
<laughs> ฝนหายไปแล้ว หลังจากที่เรากลบดินเสร็จไปเรียบร้อย อากาศแจ่มใสเหมือนฝนไม่เคยตกมาก่อนนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดแตงกวานะคะ นี่วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ วางลงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอามือ
เขียว เอาเขียวสลับดีกว่า
กด ลงไปทีหลังนะคะ นี่ในดินของเราอุดมสมบูรณ์มีไส้เดือนด้วยนะคะ ตัวช่วยปรับปรุงดินให้ ผักเราสวยงามให้แตงกวาเราสวยงามนะคะ เราก็จะหยอดเมล็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนู่นแหละค่ะ สิ้นสุดที่เราขุดไว้นะคะ นี่ เวลาเรากดนะคะ เราจะไม่กดลึกนะคะ นี่นะคะ อย่างเม็ดนี้นะคะ เราก็จะกดลงไปแค่ ตึ๊ดหนึ่งนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอา ดินมากลบแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ การปลูก นี่ค่ะ ก็กดลงไปนี่ค่ะ แล้วเราก็ ปิด ไม่ต้องทำให้ดินแน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้าดินแน่นมาก แตงกวาก็จะมุดขึ้นมาไม่ได้ค่ะ ไส้เดือนก็กลับลงดินไปค่ะ นี่
เดี๋ยวปลูกปลูกเลยเหรอ
นี่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้แหละค่ะ เราก็จะกดลงไปแบบนี้ทุกทุกเมล็ดนะคะ แล้วเราก็แค่เอาดินโรยๆปิดหน้าแบบนี้ค่ะ ทุกเมล็ดเลยนะคะ จนกว่าจะเสร็จค่ะ แล้วเราก็จะเอาฟางมากลบหน้าดินค่ะ ขั้นตอนการปลูกนะคะ นี้ง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายนะคะ เดี๋ยวพอกลบฟางเราจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็คือขั้นตอนเอาฟางมากลบหน้าดินนะคะ นี่ค่ะ กลบไม่ต้องหนามากนะคะ กลบแค่บางๆนะคะ ให้มองเห็น เพราะว่าถ้าเรากลบหนามาก แสงจะไม่ส่องไปถึงเมล็ดนะคะ จะทำให้ไม่งอกนะคะ แต่ถ้าเราไม่คลุมไว้เลย ถ้าสมมุติว่าฝนตกมา มันจะทำให้หน้าดินแน่นนะคะ เมล็ดของเราก็จะ เอ่อ เหมือนจะดันหน้าดินขึ้นมาไม่ไหว ดันไม่ได้นะคะ จะทำให้หน้าดินแข็ง ก็เลยนี่นะคะ ใช้ฟางกลบไว้แบบนี้ค่ะ บางๆนะคะ บางๆนี่ค่ะ กลบเหมือนกัน ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกนะคะ จนถึงสุดท้ายเลยค่ะ นี่ค่ะ กลบฟางบางๆนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ของการปลูกแตงกวาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือย้ายนะคะ เพราะว่าต้นที่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ต้นที่ไม่เกิด ต้นที่เกิดแล้วโดนแมลงกัดแบบนี้นะคะ ต่อหน้าต่อตานะคะ
นี่
นี่ต่อหน้าต่อตา
ต้นตอนะต้นตอ
ต้นตอคือแบบนี้เลยนะคะ โดนกัดแบบกัดแบบกุดขาดไปเลย ก็เลยต้องมาแซมนะคะ เอาต้นที่แบบว่าเราปลูกเผื่อไว้ที่ถี่นะคะ เอามาใส่นะคะ ให้ความถี่ห่างของต้นมันเท่ากันค่ะ นี่แหละค่ะ ปลูกแตงกวาชุดที่สองนะคะ ชุดแรกนี้ก็ปลูกไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เข้าสู่อาทิตย์ที่สอง โตแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าต้องขึ้นค้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยเลย มีแต่ต้นสวยๆค่ะ ถ้างอกออกมาแล้ว เพราะว่าดินที่เราปรุงไว้คือเป็นดินที่มีสารอาหารอยู่ข้างล่างรอเราเรียบร้อย อันนี้วันนี้ที่เราปลูกวันนี้นะคะ แตงกวาปลูกบนคันนาค่ะ หลังจากที่ทั้งกลัวทั้งฝนตก ทั้งปลูกก็เร่งปลูกนะคะ ก็สำเร็จแล้วค่ะวันนี้ นี่นะคะ ปลูกชุดที่สองนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมล็ดค่ะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมล็ดนะคะ พื้นที่ตรงนี้ไปจนถึงตรงนู้นค่ะ ที่เราตัดหญ้าใหม่ๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมล็ดนะคะ วันนี้ชุดที่สองของเรา ปลูกแตงกวาบนคันนา ปลูกถั่วบนคันนาค่ะ โดยนี่ค่ะ คนนี้พาปลูกพาทำ เป็นยังไงคะ สู้ไหมคะ เหลือทำค้างนะคะ สู้ไม่สู้
งานใหญ่เลย
งานใหญ่เลย ตอบแค่นี้ สู้ไม่สู้ก็ต้องสู้ค่ะ เพราะว่าต้องทำ ถ้าไม่มีค้างให้นะคะ จะไม่ลูกจะไม่สวยเลยค่ะ ลูกแตงกวาลูกถั่วฝักยาวจะไม่สวยนะคะ จะ จะไม่ตรง แตงกวาก็ถ้าโดนพื้นดินก็จะไม่ลูกจะไม่ตรงยาวสวยใสนะคะ ถั่วฝักยาวเหมือนกันค่ะ ถ้าโดนดินก็จะหงิกหงิกงองอนะคะ ก็ต้องทำค้างให้ค่ะ ดูอุปกรณ์เขานะคะ นั่นอุปกรณ์คู่กายเลยนะคะ สำคัญมากในการปลูกพืชผักสวนครัวคือเครื่องตัดหญ้านะคะ กำจัดวัชพืชค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ปลูกแตงกวาบนคันนาค่ะ วันนี้ชุดที่สอง ปลูกเช้า เออ ปลูกเย็นวันหยุดที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้หยุดชดเชย ปลูกถั่วฝักยาวชุดที่สองของ เอ่ย ปลูกแตงกวาชุดที่สองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปต่อๆไปของสาวผู้ไทยเมืองหนองสูงด้วยนะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ